8 ริ้ว STORY สถานีเม้าท์มอย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Keep Going นะครับ วันนี้เราก็จะไปวัดสมาน โดยมีอาจารย์รับเชิญนะครับ คืออาจารย์แจ็คนะครับ วันนี้ที่เราไปวัดสมานเนี่ยวัดสมานเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ จะบอกว่าวัดสมานเนี่ยก่อนอื่นเลยมีประวัติมากมายเลยเดี๋ยวเราต้องลองเข้าไปดูว่าประวัติที่เราบอกว่ามากมายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ
เราอยู่กันที่วัดสมานรัตนารามนะครับเราจะมาเล่าประวัติคร่าวๆนะครับ เดิมวัดสมานรัตนารามเนี่ยมีครอบครัวชาวจีนชื่อสมานจีนประชานะครับเดิมมีชื่อว่าจ่ายนะครับเมื่อท่านได้ถึงแก่กรรมจึงดำเนินการสร้างวัดเมื่อปีพ.ศ. 2422 นะครับเมื่อสร้างเสร็จจึงมีชื่อใหม่เป็นวัดสมานวัดใหม่ขุนสมานเพิ่มนครนะครับและต่อมาสมเด็จพระเจ้ายามนรงค์นะครับเห็นว่ามีชื่อสอดคล้องจึงเปลี่ยนเป็นวัดแพรกจากนั้นนะครับพระเถระชั้นผู้ใหญ่นะครับเห็นพ้องว่าสมควรเปลี่ยนเป็นวัดสมานรัตนารามเพื่อให้สอดคล้องกับตำบลและสถานที่มากยิ่งขึ้นครับวัดสมานเนี่ยพอได้ขึ้นชื่อเป็นวัดสมานรัตนารามแล้วเนี่ยครับคนเขาก็จะรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะครับเขาก็จะเชื่อว่าท่านใดที่มาสักการะบูชาท่านพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับก็จะ มีความเชื่อว่าจะ มีในเรื่องความสำเร็จในด้านการศึกษาด้านการเงินแล้วก็ด้านความรักครับ
สำเร็จ ครับที่วัดสมานรัตนารามนะครับ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาประดิษฐานนะครับ มีหลวงพ่อโตเป็นพระประธานในอุโบสถนะครับ หลวงพ่อองค์ดำ
ครับ
พระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อประธานพร
ครับ
เจ้าแม่กวนอิม ปางประธานบุตรนะครับ
ครับผม
พระพิฆเนศ
อืม
ปางเสวยสุข
ครับ
พระพิฆเนศปางปาฏิหาริย์108กร ช้างเอราวัณ พระราหู อาจารย์แจ็คครับ เราก็มีสถานที่ไหนอีกที่ วัดสมานรัตนารามเนี่ยที่น่าสนใจอีกครับ
ครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าสถานที่นี้นะครับอย่างแรกเลยเราเข้ามาเราจะเห็นป้ายที่มีความเด่นชัดว่าเราได้มาถึงวัดสมานแล้วนะครับพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่ามีตลาดนะครับมีทั้งของกินแล้วก็เครื่องสักการะบูชารวมไปถึงพวกอาหารการกินนะครับที่ติดแม่น้ำนะครับแล้วก็จุดเช็คอินต่างๆนะครับและสำหรับ ท่านไหนนะครับ ประชาชนท่านไหนที่เข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นพระพิฆเนศองค์ใหญ่องค์นี้เลยที่เขามาสักการะบูชานะครับ แล้วก็จะมีจุดเช็คอินทางด้านนู้นนะครับ เป็นเราส่วนใหญ่เนี่ยพอคนมาสักการะบูชากันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นพญานาคทั้งสององค์นะครับ แล้วก็จุดเช็คอินต่างๆนะครับผม